ที่ยาสชนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนั่งจัดตูดสัจจสภังรัสสังยีไปวิ่งสุนราสภานังกราธโยพุทธาอัตวีสตินาจกะสเพิปติติตาไมหังมัตเกเตมุนิสราศีเสปติติโตไมหังพุทโธธรรมโอทวโลจเนสังโคปติติโตไมหังอุเรสภะคุณากรโหหทเยเมอนนโรโทสาลีพุทโตจตักกินโกนันโยปิติปาคัสมิง โมคัลลนโนจวามเกเทกินีสมภีไมหุงอาสุงอานันทราชโรกัสโพจมเนจมหานามอุพาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภากัสหมิงสุริโยวะปพังกรโนิสินโนสิลิสัมปันโนโสพิโตมณีปุงงขบโกุมารกัสโพเทโรมเหสีจิตวาตโกโสมัยหังวัฒเนนิจังปฏิทาศิขณากรโภปุโนอังคุลิมาจะอปปลีนันทศีวลีเทระปัจจะอิมชาตะ นราเตติลกามาเสสาสีติมหาเถระวิชิตาชนัสาวกาเอเตสีติมหาเถระชิตวันโตชนโนรสาชรันตาศิลเตเจนะอังคมังเคสุทันทิตาระตนาปุรโตอาสีทักินีมีต่สุตกัางธาชัดกังปัจจโตอาสีวามีอังคุลมาลกังขันธโมระปัตตฤทธจักรอาตานาติยสุตกลางอาสสสีเาปการะสังชทตาชนานาวรุสังยุตตาสตตปารังนรากระตาวาตปีธา ตาทัญชาตาภัยรัชัตุปัตตวะอสิสาวมญยังยันตุอนัตตาชินตีชะสาว่าสตมีสกิเตนะสตาสัมพุทธปัจเรชนะปัจชระมันจำหิวิรหันตังมิหิเลสทาปุรินุมังสัพพิเมุนีปุรสาสปาอิเตวะมันโตสกโตสุรโคชนานุภาเวนะชิตูปัตโวะธรรมานุภาเวนะชิตุริสังโฆสังทานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวะปาริโตปาริบารมิชินะปัจเเรติบทที่สิบสาม พระหงสหัสสมัยปินิบมิตรสาวุทธันตังกีเมฆลังอุทิตโกรัสเสนมารังทานาธิธรรมวิธินาจิตตวามุนินโดตันเตชศาพนุเตชยมังคลานิมาราติเรกามพิยุทธิตสัมหรันติงโครัมปนาลักมะักธรรมยักทยักขังขันตีสุทันตวิธินาจิตตวามุนินโตตันเตชสาพนุเตชยมังคลานินาราคิริงกชวรังอติอันตภูตัง ท้าวกิจจกรมัชนีวัชทานุนันตังไม่เอกตามพุทธิเสกวิธินาชิตตวามุนินโธตันตีชศพุนตีเชยมังคลานีอุคิกตะขัดขมติหะัสุธานุนันตังทาวันทิโยชนะปะทังคุณิมาละวันตังอิทีพิสังกตมโนชิตตวามุนินโธตันตีชาพุนตีเชยมังคลานีกตวานกาตมุทลังอีวะคพินิยาจิจายะทุกทวัจนังชชติกายมัตเชสฉันเตนะโศมวิทินาชิตตวามุนินโธตันตีชาพุนตีเชยมังคลานี สัตยังมิหายยมติสัตจักกวาทเกตุงวาทาพิโรปตะมนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชริโตจิตตวามุนินโทตันเตชศาปุเตชเยมังคลานีนันโทปนันทพุจธคังวิปทังมะเหติงพุนเตนะเถระพุจธคีณธรรมาปยันโตอิทูปทีธวิธินาจิตตวามุนินโทตันเตชศาปุเตชเยมังคลานีทุขาหทิทพุทเกนะสุทันตหัตทรังพระมังวิสุทธิชตมิตรทิพิกาพิธานัง ยานาคเทในวิธินาชิตวามุนินโทตันตีชสาพุตเตียชยมังคลานีเอตาปิพุทธะชยมังคะลาอริคธาถาโยวาจโนทิาทินีเสลระเตมตันตีหิตตวานนีกัวิวิธาริจุปัตตะวานีโมขังสุขังอะทิคเมยยะนโรสุปันโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปารินังปุรินตบาปารมีสัพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโสจเตยจะมังคลังสยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังนิพพิโยโหหิจะยสูจะมังคเลอปาราชิตปัลลังเกสีศีปตวิโพคเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอังคปัตโตปโมทติสนักขันตังสมังคลังสุปาพาตังสุหุทิตังสุขโนสุนุหุโตจะสุจิตังพระมัจาริสุ พระทักษิณังกายะกัมมังวาจากัมมังพระทักษิณังพระทักษิณังมโนกัมมังปุณิทิเตีพระทักษิณาพระทักษิณานิกัตตวานลพันธัดเตพระทักษิเีพระวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสุธาสุธีพระวันตุเตพระวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสุธาสุธีพระวันตุเตพระวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุธาสุธีพระวันตุเต